สาระน่ารู้ ในห้องสาระน่ารู้ รู้ สาระน่ารู้ สาระน่ารู้
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มีสาระน่ารู้มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ แต่จะเป็นสาระน่ารู้เรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ แต่รับรองว่าสาระน่ารู้ที่หนูนำมาฝากทุกๆคนนั้นเป็นสาระน่ารู้ดีๆมีประโยชน์แน่นอนค่ะ
10 อันดับอาหารต้านแก่แบบตัวแม่ควรมีอยู่ในมื้ออาหาร การทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมีสุขภาพโดยรวมที่ดีและความเป็นอยู่ที่ดี แต่ทราบหรือไม่ว่าอาหารบางชนิดสามารถช่วยชะลอริ้วรอยและทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ลงได้ ต่อไปนี้คืออาหารต้านวัย 10 ชนิดที่ควรใส่ในมื้ออาหารของคุณ 10 อันดับอาหารต้านแก่ 1. อะโวคาโด หนึ่งในสุดยอดอาหารแสนอร่อยผสมทำกัวคาโมเล่หรือหั่นเป็นชิ้นๆโรยบนสลัดเพื่อสุขภาพต้านวัยอะโวคาโดคือสุดยอดอาหารที่ช่วยต่อต้านริ้วรอยและยืดอายุขัยได้ดีที่สุดเพราะอร่อย แต่ที่สำคัญกว่าคืออะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันดีและสารอาหารอื่นๆที่ช่วยให้ร่างกายมีอายุยืนยาวและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. วอลนัท เปรียบเสมือนของว่างชั้นเลิศสำหรับผู้ที่ต้องการต้านวัยอุดมไปด้วยโปรตีนและกรดไขมันโอเมก้า 3 สะดวกทานง่ายเพียงหยิบกำมือทานทุกวันวอลนัทจัดเป็นสุดยอดอาหารต้านวัยด้วยเหตุผลหลักคือปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่อัดแน่นอยู่ในทุกๆกำมือกรดไขมันโอเมก้า 3 เหล่านี้เปรียบเสมือนอาวุธลับต่อสู้กับริ้วรอยก่อนวัยช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงด้วยการเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี 3. ผัก หลายคนอาจมองข้ามการทานผักเพื่อต้านวัยแต่รู้หรือไม่ว่าการทานผักอย่างเพียงพอส่งผลต่ออายุขัยของเราอย่างมากผักคือแหล่งสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมไม่เพียงแค่นั้นผักยังช่วยให้ลดน้ำหนักได้อีกด้วย 4. น้ำ ร่างกายของเราต้องการน้ำเพื่อต่อสู้กับริ้วรอยและความเสื่อมการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอในทุกวันช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะมีอุตสาหกรรมน้ำมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์มีคำกล่าวอ้างมากมายว่าการดื่มน้ำสามารถดีท็อกซ์ล้างพิษในร่างกายได้ แต่คำกล่าวอ้างเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังไม่มีผลงานวิจัยรองรับอย่างแน่ชัดกระนั้นการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญด้วยเหตุผลหลายประการรวมถึงการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย 5. ช็อกโกแลต แค่ได้ยินว่าช็อกโกแลตมีสรรพคุณต้านวัยก็เหมือนได้รับการยืนยันว่าจักรวาลนี้ช่างใจดีกับเราจริงๆลองทานช็อกโกแลตแต่ไม่มากเกินไปเพื่อสัมผัสประโยชน์ต้านวัยช็อกโกแลตถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกจากงานวิจัยล่าสุดพบว่าการทานดาร์กช็อกโกแลตในปริมาณที่เหมาะสมส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจสารต้านอนุมูลอิสระในดาร์กช็อกโกแลตช่วยปกป้องหัวใจจากริ้วรอยความเสียหายและโรคหัวใจ 6. เบอร์รี่ แทนที่จะทานของหวานที่มีน้ำตาลสูงลองเปลี่ยนมาทาน เบอร์รี่ แทนสิคะเบอร์รี่เปี่ยมไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายช่วยชะลอวัยและเสริมสร้างสุขภาพระยะยาวเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของความเสื่อมของเซลล์ร่างกายแก่ก่อนวัย 7. ไวน์แดง ขึ้นชื่อว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพอย่างเรสเวอราทรอล resveratrol ซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ภาวะความดันเลือดสูง ซึ่งล้วนเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมของร่างกายมีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าการดื่มไวน์แดง1แก้วต่อวันอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดจ์กินลิมโฟเมอร์และโรคสมองเสื่อม dementia นอกจากนี้ความกังวลในอดีตเกี่ยวกับไวน์ที่อาจเป็นสารก่อมะเร็งนั้นได้ลดน้อยลงไปมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยงานวิจัยทบทวนเมษายน 2023 ในวารสาร Frontiers of Nutrition ไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มไวน์แดงปริมาณพอเหมาะกับการเกิดโรคมะเร็งชนิดใดๆอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญบางท่านมองว่าประโยชน์ต่อสุขภาพของไวน์แดงนั้นถูกกล่าวเกินจริงและแนะนำแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเช่นบลูเบอร์รี่แครนเบอร์รี่และถั่วลิสงขณะที่บางท่านยังคงยืนยันว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าปริมาณใดก็ไม่ถือว่าปลอดภัย สำหรับผู้ที่ต้องการดื่มไวน์แดงเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อสุขภาพผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ดื่มในปริมาณจำกัดไม่เกิน 5 ออนซ์ประมาณ 148 มิลลิลิตรต่อวันและเลือกไวน์แดงจากแหล่งที่มีภูมิอากาศหนาวเย็นและชื้น เพราะจะมีปริมาณเรสเวอราทรอลสูงกว่าไวน์จากแหล่งที่มีอากาศร้อนและแห้ง 8. ชาเขียว เครื่องดื่มโบราณเพื่อสุขภาพและอายุยืนยาวชาเขียวเป็นเครื่องดื่มโบราณที่ได้รับความนิยมมายาวนานด้วยสรรพคุณมากมายต่อสุขภาพและอายุยืนยาว ประโยชน์ของการดื่มชาเขียวเป็นประจำ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของริ้วรอยก่อนวัยโรคเรื้อรังและมะเร็ง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและเบาหวานช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญควบคุมน้ำหนัก บำรุงสมองช่วยให้ความจำดีลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ ชะลอวัยผิวพรรณเปล่งปลั่ง การดื่มชาเขียวเพียงเล็กน้อย 1-2 แก้วต่อวันส่งผลดีต่อสุขภาพและอายุยืนยาวลองเปลี่ยนจากน้ำอัดลมมาดื่มชาเขียวในช่วงบ่ายเพื่อสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ยืนยาว 9. เมลอน ผลไม้เพื่อสุขภาพอร่อยดีต่อทุกวัย เมลอนเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานฉ่ำชื่นใจและอุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด ประโยชน์ของการทานเมลอน อุดมไปด้วยวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยบำรุงผิวพรรณ โพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันโลหิตบำรุงระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ใยอาหาร ช่วยระบบขับถ่ายควบคุมน้ำหนัก ไลโคปีน ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ทานเมลอนชนิดต่างๆสลับกันไปในแต่ละสัปดาห์เพื่อสุขภาพที่ดีครบถ้วนแตงโมและแคนตาลูปหาซื้อง่ายราคาไม่แพง 10. ถั่ว เป็นหนึ่งในสุดยอดอาหารต้านวัยที่หาทานได้ง่าย อุดมไปด้วยโปรตีนดีไขมันต่ำและสารต้านอนุมูลอิสระที่ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและชะลอวัย ประโยชน์ของถั่วต่อการต้านวัย แหล่งโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ ถั่วมีโปรตีนสูงไขมันต่ำช่วยให้รู้สึกอิ่มนานควบคุมน้ำหนักและซ่อมแซมร่างกาย อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ถั่วมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระป้องกันเซลล์เสื่อมชะลอวัย ใยอาหารสูง ถั่วมีใยอาหารสูงช่วยระบบขับถ่ายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ วิตามินและแร่ธาตุ ถั่วอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดเช่นวิตามินบีแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย ทานถั่วหลากหลายชนิดสลับกันไปในแต่ละสัปดาห์